สวัสดีครับวันนี้อยู่กับผมนะครับ Meliodas ใน WarZ เซิร์ฟเวอร์ไออ้วนซีนะซึ่งตอนนี้เซิร์ฟเวอร์อ้วนซีเนี่ยก็ได้จัดกิจกรรมวันคริสต์มาสนะซึ่งเป็นกิจกรรมที่แจกของให้เด็กเนี่ยเยอะพอสมควรนะมันก็เลยทำให้ผมรู้สึกว่าปีนี้ผมอยากลองเป็นคนดีบ้างนะโดยวันนี้ผมจะมาแจกของให้เด็กๆในเซิร์ฟนะแต่ว่าจะไม่ใช่การแจกของธรรมดาอย่างแน่นอน แต่ว่าก่อนที่ทุกคนเนี่ยจะได้ของจากผมน่าจะได้อาการหัวร้อนก่อนนะเพราะว่าผมเนี่ยคิดวิธีการแกล้งเด็กในเซิร์ฟเวอร์นี้ไว้ทั้งหมด 2 แบบนะโดยอย่างแรกก็คือผมเนี่ยได้ปืนใหม่มาก็คือปืนยิงแล้วจอฟ้านะแต่ว่าคอมเขาจะไม่ได้รีนะแต่ว่าหน้าจอเขาจะขึ้นเป็นจอฟ้าแล้วก็เสียงแล้วก็ปืนจอฟ้าเนี้ยค้างนานมากซึ่งผมบอกเลยว่าระหว่างที่โดนแกล้งเนี่ยน่าจะหัวอุ่นแบบเขากำลังดวล PVP กันอยู่เงี้ยผมจะไปยิงเลยเพื่อขัดจังหวะให้เขาแบบเฮ้ยเหี้ยแอดมินมึงไม่รู้เหรอว่ากูดวล1-1กันอยู่แล้วก็อย่างที่2ที่ผมจะไปแกล้งก็คือเซิร์ฟเวอร์1-1เซิร์ฟเวอร์ที่เขาชอบดวลปืนกันแบบท้าเดี่ยวผมจะฟอร์มเป็นซานตาคลอสใจดีลงไป drop กล่อง300ให้เขาวิ่งออกมาเก็บและหลังจากที่เขาวิ่งออกมาเขาจะเข้าแก็บเราผมก็จะเอามีดซอมบี้แบบตัวร้ายในวงการ WarZ ไปตบปักปักแล้วก็เก็บของให้เขาเนี่ยด่าแอดมินป่าตังไปแบบชิวๆคือผมเนี่ยจะกลายเป็นคนดีของเซิร์ฟและผมก็จะสร้างภาพด้วยการที่ว่าไปแจกของใน safe zone เป็นไงชิลป่ะแล้วก็สำหรับใครนะที่อยากเล่นกิจกรรมวันคริสต์มาสนะก็กิจกรรมเซิร์ฟเวอร์อ้วนเนี่ยมันจะเล่นได้อยู่แค่ map safe zone อยู่2แบบนะก็คือจะเป็น map ซีสโมป่ะแล้วก็เป็น map ที่เป็นแบบเพจโดยเฉพาะนะก็คือกล่องอันนี้สำหรับใครที่คิดว่ามันคือกล่องการนะผมบอกเลยว่าไม่ใช่มันคือกล่อง300นะแล้วลองนึกสภาพนะกล่อง300มึง drop ทุก15นาทีและแม่งขายกันแบบเป็นกล่องเปล่าๆนะแบบไม่เปิดอะกล่องละ20ถึง30 บาทนะซึ่งใครเก็บได้ไปก็เหมือนได้เงินฟรีแต่ถ้าใครเนี่ยที่เป็นสายลุ้นโชคชอบเสี่ยงเนี่ยผมบอกเลยว่ามีโอกาสรวยนะเพราะว่าในกล่องนี้มีโอกาสลุ้นยันเซตหมื่นปืนหมื่นนะแล้วก็ยังมีโอกาสลุ้นไอกระปุกอันนี้อีกนะซึ่งสะสมครบ100 บาทจะสามารถไปแลกเป็นเงินสดจากแอดมินป่าตังได้นะแล้วก็สำหรับใครที่บอกกูรวยอะครับทำไมกูต้องไปแบบไปรอเก็บด้วยก็สามารถมาเติมเพื่อลุ้นนี่ได้นะ ลุ้นพวกเซตหมื่นอะแล้วก็ขออภัยนะที่ผมพูดติดติดขัดเนี่ยพอดีว่ากจอผมเนี่ยไม่ได้การ์ดจอผมเนี่ยมันเสียนะก็เลยไม่ค่อยได้อัดคลิปแล้วก็เลยอาจจะแบบพูดแปลกๆหน่อยก็ต้องขออภัยด้วยเด้อเฮ้ย ผมเอาปืนนี้ออกมาเหรอกูมีได้ยังไงเนี่ยอย่าบอกนะกูเปิดได้ ก่อนหน้านี้ผมแบบ เปิดชิวๆอ่ะกดเปิดสคริปต์อ่ะอย่าบอกนะว่าผมได้มา เฮียได้มานี่รวยเลยนะ เดี๋ยวผมจะลองเปิดกล่องให้ทุกคนดูประมาณสัก5กล่องนะเพราะว่าแอนิเมชันเนี่ยมันเปิดช้าแล้วก็จะให้ดูของในกล่องด้วยว่าของในกล่องเนี่ยดีหรือเปล่าซึ่งอันเนี้ยผมบอกเลยนะสีทองเนี่ยมีแต่ของราคาแพงทั้งนั้นมีแต่แพงๆเพราะว่าไอ้ปืนเนี้ยก็บอกเดียวผมว่าก็หลายพันแล้วผมว่าอาจจะมีหลักหมื่นอ่ะอาจจะเป็นไปได้ผมก็ไม่ค่อยรู้ราคาเซิร์ฟเวอร์อ้วนสักเท่าไหร่นะเดี๋ยวลองเปิดเลยสัก5กล่องพ่างสคริปต์ ของกากพอกูเปิดคลิปได้ของกากโป้ง เฮ้ย อะไรเนี่ยโอเคครับผมเปิดแบบรวดเร็วเลยแล้วกันแต่ป่าตั้งบอกว่าอย่าเปิดเร็วนะเพราะว่าเปิดเร็วบางทีมันอาจจะแบบหลุดได้ โอเค ได้อย่างนี้ช้ำใจ <laughs> กว่ากล่องไม่ขายดีกว่ามั้งไม่ต้องมาลุ้นโชคแต่ว่าผมบอกว่าให้ป่าตังเนี่ย ไอพอหลังจากที่ผมลงคลิปไปเนี่ยอยากให้พวกกล่อง5 บาท10 บาทเนี่ยมีโอกาส drop เยอะหน่อยนะเพื่อให้ทุกคนเนี่ยมีโอกาสได้เงินใช้ในช่วงวันปีใหม่นะผมขอกินน้ำก่อนละกันเพื่อความชื่นใจ แต่ผมว่าผมขอไปเรียกคะแนน safe zone ก่อนได้ไหมแบบไปฟอร์มเป็นคนดีอะคำว่าซานต้าคลอสภูมิมาแล้ว แต่ไม่ต้องหรอกคนมันแบบ ผมลองไปแจกแล้วก่อนหน้านี้แม่งเรียกแต่ชื่อปัดตังปัดตังปัดตังเฮียอะไรกูเป็นคนแจกครับน้อง อันนี้ safe zone PB โอเคนี่แหละ26 คนใครดวลปืนกันแตกกูไม่รับผิดชอบไปขอชดเองละกันเด้อ แต่ว่าปัดตังอันน่าจะซวยผมบอกเลยน่าซวยยับไม่ปัดตังก็ไอยิวซึ่งตอนนี้เนมาแรงอาจจะเป็นเนก็ได้ที่ซวยอ่ะเมลิโอดัสมันตกกระป๋องแล้ว ก็มันมีแต่คนลืมแล้วไง เสียใจนะนี่ โอเคผมมาละ
เอาดิเอานอนแล้วเนี่ย
โอเค ใครพูดไหมว่าผมไปหายตัวพูดไมค์ก่อน ไหนนะเอ้ยโดน1-1ว่ะโดน1-1นี่ไงนี่ไงจอฟ้าคู่ <laughs> จอฟ้าคู่
เนี่ยไม่มีใครยิงเลย
อะไรวะเฮ้ย
ทุย
แอดยิงจอฟ้าเลย
ไอ้เหี้ยจอฟ้า
เฮ้ย อะไรวะ ไอ้สัตว์เอ้ยท้อเลยดึงกันเลย
จอคู่ฟ้าเลย
ฮะ
มันมีหรอ
อะไรจอฟ้า
เล่นวอร์ซีอยู่จอฟ้าบ้าเปล่า
พี่นะครับ
นี่เดี๋ยวมันจะดวลกันอีกแล้วครับเดี๋ยวผมไอ้ดีก่อนเอ้ยไอตัวมันตึกไหมชอบป่วนอ่ะ เฮ้ยโอ้โห กูยอมใจจริงๆมึงมานอนอยู่ตรงนี้คนเดียวอ่ะนะเพื่อรอเก็บกล่องเฮ้ยเพื่อนมึงแบบดิสมาด้วยเหรอ แบบนี้ก็ได้เหรอปั๊บ จอฟ้าไหมจอฟ้าไหมลงมางงไอ้นี่งงไอ้นี่งงดิ้นใหญ่ เฮ้ย
เฮ้ยใครมาเล่นที่อะไรวะ
ใครมาเล่นเหี้ยอะไรวะ เฮ้ย ไอ้หนุ่มเอ้ยทำไมผมยิงไม่ได้ออกกระสุนหมดไอ้เวน ตกใจหมดนึกว่าเขียนห้ามยิง
เฮ้ยยิงอะไรอ่ะเฮ้ย
โอเคใครมายิงอะไรอ่ะ
เฮ้ยไปเฮ้ย
ใครมายิงอะไรอ่ะอ่ะ
เฮ้ยอย่ายิงดิเอา
เฮ้ยแอดมินอย่าแกล้งดิเฮ้ย
เฮ้ย
แอดมินแกล้งเฮ้ย
คนมันเริ่มถ่ายบินนี่ไอ้นี่
เฮ้ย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 
นี่ไงแอดมินแกล้งเหรอ
เฮ้ยเฮ้ยไอ้เหี้ยวินโดว์ล่ม
วินโดว์ลุ่ง
เหี้ยจอฟ้าวินโดว์ล่มไอ้เหี้ยเอ้ย
วินโดว์ล่มวินโดว์ล่มก็เหี้ยแล้ววินโดว์ล่มอะไรมึงวิ่งได้
แม่ยัดแม่
ไอ้เหี้ยนี่คิดว่าจอฟ้าไปแล้ว
โห โห
เฮ้ยหนุ่มเฮ้ยมันยิงมัวใหญ่เลยมันอาละวาด มึงอาละวาดอะไรอ่ะไอ้หนุ่ม
เหี้ยจอฟ้าเหี้ยจอฟ้าเหี้ย
เหี้ยจอฟ้ามันวิ่งเข้า safe ใหญ่เลย
อุ้ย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 กูโดนต่อย
อุ้ย อุ้ยอุ้ยไร ไอ้เดี๋ยวผมไป drop ให้เขาหนึ่งกล่องแล้วกัน
เหี้ยกูไปไหนแล้ววะเหี้ย
อ่ะ นี่อ่ะหนึ่งกล่องไอ้หนุ่ม เอ้ยเฮ้ยนี่ลุกอย่างไวเลย ผมว่าไอ้นี่ตีเดียวกันชัวร์เอามา100 กล่องเลย โอเคตีเลยโอ้โหมันดักคนละต้นเลยอะ
โอ้ยเหี้ยไม่จอฟ้าอีกแล้ว
จอฟ้าไอ้หนุ่มมาไปหนึ่งกล่อง
ไปไหนวะอยู่ไหนวะไอ้ดำ
เอาไปปลอบใจเอาไปสองเลยพี่ให้ เห็นไหม
ไอ้ดำไปไหนไอ้ดำอะ
โอเค เดี๋ยวผมไปหาไอ้ตัวผู้ที่แบบชอบดวลปืนก่อน
ผมครับผมครับ
โอเคขอบคุณไปนะไม่เป็นไรกิจกรรมมันคิดมากพี่ไม่อยากแกล้งคนเยอะ เดี๋ยวแบบ ทุกคนอดควรร้องขอชีวิตอ่ะจอฟ้า
โอ้แอดมาแอดมาโอ้ยเหี้ยฟ้าเลยกู
<laughs> ฟ้าเลยกู ไอ้ด้านแบบหน้าติดกำแพงเลยอ่ะ
เฮีย กูมองไม่เห็นอะไรเลย
นี่ไงไอ้นี่ไอ้โอ้ยอุ้ยพอออกปุ๊บแม่งมีคนแหลมสวนเลยอ่ะ
โอ้ เนี่ย
อะไรวะใครยิงวะเพื่อน
เฮีย วงการจอฟ้าแม่งน่ากลัวผมอยากรู้เหมือนกันนะว่ามันขึ้นยังไงอ่ะ
เฮ้ย กูไป
สายตาเสียเว้ยสายตาเสีย
เฮียสายตาเสีย
กูมองไม่เห็นเลย
ไอ้นั่นบอกวินโดว์ล่มอ่ะ
โอ้ ตายกูตาย
อ้าวเหี้ยกูโดนเหี้ยไงเฮ้ย
<laughs> กูโดนเฮีย
ไอ้นี่จอฟ้า
มึงออกไปฆ่าเขาทำไมจอฟ้าไปกิน นี่ไงคนออกมาช่วยกันนะคนออกมาช่วยกันนะ จอฟ้าไอ้นี่ฟ้ายาวอ่ะผมบอกเลยไอ้นี่ฟ้ายาว เอ้ยไอ้นี่ไม่รู้ทางกลับเซ ไอ้เหี้ยไม่โคตรปวดเลย
เฮ้ย
แต่ผมพูดเลยนะไอ้ปืนนี้ต้องไปแกล้งไอ้ฟิกไก่จุ้ยเดี๋ยวรอบหน้าผมจะขอป่าตังแล้วกันนะว่าให้เอาฟิกกับจุ้ยน้องรักของผมเนี่ยกลับมาให้ผมแกล้งหน่อยคือผมก็คิดถึงไอ้ฟิกไก่จุ้ยเหลือ
กูต้องโหดว่ะ
เฮ้ยเพื่อน
เกิน และทุกคนน่ะก็คิดถึงฟิกกับจุ้ยเหมือนกันเหมือนผมใช่ไหม
กูโดนยิงแล้วกูขยับจอไม่ได้
นี่ไง นี่ไงไอ้เหี้ยมึงออกไปห้าวนะ นี่ผมว่า
จอขยับ
ไอ้เหี้ยกูยิงเนี่ย
เราไปเริ่มแผนการ1-1เดียวไป
กูโดนอะไรอะไม่รู้กูรู้ว่ากูจอฟ้าเพื่อน
คือ ไอ้ตรงเนี้ยผมว่ามันต้องดวลกันแบบเดือดๆอ่ะค่อยเอา
จอมึงล้านเลยกูมองไม่เห็นอะไรเลย
กูมองไม่เห็นเลยรู้ตัวอีกทีกูนอนตายอยู่ข้างกำแพง
ปืนจอฟ้ามา <laughs> กูไม่รู้ รู้ตัวอีกทีตายอยู่ข้างกำแพงไอ้เหี้ย ปืนแม่งปั่นประสาทจัดอ่ะ เฮ้ยอยากเอาไปยิงไอ้ฟิกไก่จุ้ยเว้ย แต่ไปแกล้งโนดอปผมว่าเบเบเราต้องเอาแบบ ที่เขาแพ้แล้วเขาจะเสียของ หูยโลเพ นี่แหละกูขอไปเสือกหน่อยละกัน ใครออกมาเก็บของนะกูฟันไส้ขาดอ่ะ เฮ้ย แต่ผมลองคิดดีๆนะ ปืน ผมไม่มีมีดทีเดียวตายแต่ว่าอันนี้ก็น่าจะตายอยู่มั้ง
ถูกแล้วเดี๋ยวก็เหลือสักพักเหลือเซตละ10เลยไอ้เหี้ย
มึงไงเอสไทม์
แม่งจาก อีกแม่งแป๊บเดียวเองแม่งลดมา10 บาทแล้วไอ้เหี้ยเหลือแค่25เองอ่ะ
เขาคุยอะไรกันอ่ะ
มันกดกันไงเหี้ยคุณขาย20เต็มเลย
เฮ้ย
ลงโคตรเยอะ
อุ้ย เขาคุยอะไรกันอ่ะ
ส่วนมากมันจะไม่มีเป่าเว้ยเพราะมันเติมโปรโมชั่นเว้ย
นี่
ใช่เป่าหายากไอ้เหี้ย
ใช่ จริง
ไอ้เหี้ยใครมีดกูไปวะไอ้เหี้ยมีดกูอยู่ไหน
อ่ะ มึงออกมาใครออกมากูตีตายอ่ะ อุ้ยแล้วมันฝ่าวงล้อด้วยนะผมบอกให้กว่าจะวิ่งมาถึงอ่ะ โอเคนี่ห้าวไอ้เคียนี่ห้าวไอ้เคียนี่ห้าวจอฟ้าไปก่อนหนึ่งดอก
ถ้าอีกคนหาย
<laughs> เฮียคนหาย
หายไปไหนดูดีๆนะดี
เฮ้ยมันไม่เห็นกล่องหรอ
เขาแจกกล่อง
เฮ้ย
ข้างในอ่ะดูดิ
ดูดิดูดิมีกล่องออกมาดิกูรอมึงอยู่
กล่องอะไรน่ะ
กล่องอะไรคิดดีๆ
เฮ้ยเฮียเขาแกล้งกูจอฟ้าเฮ้ยแอดมินเฮ้ย
แอดมินมาไอ้สัตว์แอดมินมา
<laughs> จอฟ้า จอฟ้าละค่าจอฟ้าละค่าจอฟ้าละค่ามีใครเก็บอีกไหม
แอดมินมา
มีใครเก็บอีกไหมกล่องวรณะ
แอดมินมาเยอะจริง
กล่องวรณะใครเก็บต้องก็ตายเฮ้ยทำไมกล่องเหลือกล่องเดียวอ่ะ
ตังค์ว่า รอดูคลิปอยู่นะไอ้ตัง
<laughs> ดองดูกิฟอยู่ไหนตัง
ปัดตั้งเดี๋ยวกูเตะเดี๋ยวกูเตะเดี๋ยวกูเตะนะ
ปืนกูมันดัก
เฮ้ยป่าตังกูเก็บของไม่ได้
มึงเก็บของไม่ได้กูเก็บให้อะ
เจ้าของกูหายรับผิดชอบนะ
เนี่ยปืน 50กูไอ้เหี้ย
เฮ้ยเอาเฮ้ยกระเป๋ากูเฮ้ยโดนกูเฮ้ยเดี๋ยวเตะเหี้ย
กูเก็บให้มึงไม่เก็บกูเก็บเอง กูไม่เก็บกูเก็บเอง
เฮ้ยของก
โอ้โหปืน50กูไอ้เหี้ยแม่งไอ้สัส
ู ชมินกูไอ้ป่าไอ้เหี้ยตัว
โอ
เสื้อคาวบ
หาย
้
อยทมิฬ
ตัวที่หายป่าเดี๋ยวกูกระทืบนะกูบอกไว้ก่อน
ป่าอะไรไม่มีป่าตังเฮียอะไร
ปืนกูหายเอากล่องมาเลยอ่ะกล่องมาเลย
อุ้ย
เตือนแล้วด้วยนะป่ากูกระทืบจริงนะป่า
กล่องมาเลย
ไอ้เหี้ยมินหรอ
เนี่ยเอากล่องมาเลยเอากล่องมาเลย
กูกระทืบจริงนะ
อ๋อไม่ใช่นี่หว่า นี่งั้น
เอากล่อง
เฮ้ยไม่เห็นละเออ
กูขออาละวาดเลยกัน
แม่งเอาปืน50ไปยิงอีกเหี้ย
กูขออาละวาดอาละวาดตาย
ไหนมึงไหนกูแค้นกูเป็นเด็กที่แค้น
นี่ไงเ
ไหน
เอ้ยเอา
ด็กขี้แค้นหรอ
มึงมาดิ โอ้มันมีมือผี
ยิงเอากล่องมาเลย
กูฆ่าหมดละแล้วทีหน้า
ไม่เอาแล้ว
เนี่ย
กูบ้าแล้วบ้าดิ
โอ้โหแล้ว
อย่าวันอย่าวันอย่าวัน
เอ้เก
ตัวสบินกู
ลือ
เราต้องอย่าวัน
ใครหิวของตั้งแต่ตายอะผมบอก
ที่ตอนแรกกูตกใจได้จอกูฟ้า
อยู่ไหนอยู่ไหน
ให้
กูลืมไปกูดูคลิปมันมาอยู่
ไอ้นี่หิวของไอ้นี่หิวของ
อยู่ไหนวะ
โอเค
อยู่ไหนวะ
เดี๋ยวผม drop ของไว้ตรงนี้นะครับ
โทษเทปก่อนเดี๋ยวแม่งแกล้งกูไอ้เหี้ย
ยิงกูเหี้ยกูตก
อ่ะมีใครหิวไหม
เตี้ยเตี้ยเตี้ยอยู่ไหน
เกินไป
อยากได้ป้า
เกินไปแล้ว
มันเกิน
อยากได้
นะเกินไป
ไปมันเกินไปมันเกินไปต่อยกูได้นะเนี่ยเ
ป้ากล่อง 300ใหม่นะเว้ย
เรียกเกินไป
ปิดตัวมายิงกับกูได้เหี้ยเปิดตัวมายิงกับกูได้
ขุมทรัพย์นะ อึ๊บ โอเคผมโชว์ขุมทรัพย์แล้วผมรอแค่เหยื่อมาติด
เปิดตัวมายิงกับ
ไม่ได้เก่งครับปาตังไม่ได้
ถ้าเหยื่อ
กูได้
เก่งครับ
ติดจะตาขาดไอ้นี่มันซุ่ม
เนี่ยเปิดตัวมายิงกับกูได้แค่นั้นแหละ
เอ้ยเอาปืน 50กูไป
ไอ้นี่มันซุ่ม
ไม่ได้เก่ง
นี่ไง
ด้วยเหี้ย
ปาตังไม่ได้เก่งเลย
จอฟ้าแล้วฟันจอฟ้าแล้วฟัน
โอ้โห แน่ จริงมึง
โคตรเกินอ่ะ
ปาตังไม่ได้เก่งครับ
ไอ้นี่เปิดรอบผลเปิดรอบผลมายิงปืนกับ
โคตรเกินอ่ะ
จอฟ้าแล้วฟันเอ้ยมันเอาโมเด็กมาเก็บ
กูไหมเปิดรอบผลยิงปืนกับกูไหมแค่นั้นแหละ
โคตรเกิน
กูได้สองกล่องแค่นั้นน่ะกูได้สองกล่องแค่นั้นน่ะ
ไอเด็กเหี้ย มึงจะไปไหน
เอากูยิงมึงอ่ะเอาดิเข้าไปดิ
อ่ะ
เอายิงดิยิงดิยิงกูดิเอ้ยเอา
กูยิง หลุด มึงหลุดกูดึง
<laughs> มึงจะไปไหน
มันไม่ให้มึงได้หรอเชี่ยมันฉลาดแกมโกงไอ้เชี่ย
แต่ เจอกูยิงแน่เจอกูยิงแน่เอา
โอเค เอ้ยอุ้ยมันชิงเปิดเลยอ่ะนี่ไงตายไง
ไอ้เชี่ยแม่งฉลาดแกมโกงไอ้เชี่ย
<laughs> แม่งฉลาดแกมโกงป่าโกโก้กลัว
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
ไอ้กล้วยไอ้กล้วยมึงไปไหนขอตีหน่อยละกัน
เฮ้ยเดี๋ยวกูเตะนะเตะจริงนะแม่งแกล้งคนไปหมดเลยเนี่ยแม่งแกล้งมั่วซั่วตัวเหล็กเลยอ่ะ
เนี่ย แม่งแกมัวตัวตัวเหล่งเลย
โอ้โหแม่งกูอุตส่าห์ได้แม่งดึงกูกลับไอ้เหี้ย
<laughs> กูสาห์จะได้แม่งดึง
โอ้กูจะปืน
เฮ้ยหน้าจอกู
กูกลับ
เหี้ยอะไรเนี่ย
ฟ้า
ชอบฟ้า
ลำฟ้าโอ้
ไอ้เหี้ย
เอากล่องขอดิ
โคตรปั่นป่วนล่ะ
เฮ้ยมึงได้มึงกดเปิดเลยเพื่อนได้กดเปิดเลยกล่องอะ
มึงได้ไม่ต้องรีบเปิดเลยเพื่อน
กูเปิดไปแล้วเมื่อกี้กูได้ธนูเหี้ยอะไรไม่รู้ไอ้
ไม่ยาก
นี่ไง
สัส
โอ้พี่โคตรเกิน
อุ้ย
ดัน
ธนูอะไรอ่ะ
ดึงกูไปนอกโซนนี้
อุ้ย ถ้าเป็น
เฮ้ย
ไม่ได้เก่งตังไม่ได้
250เลยเหรอแรงนะ
ไอ้เหี้ย
เก่งครับ
ขอเก็บของก่อนละกัน
เดี๋ยวกูต่อยนะป๋า
ไม่
ต่อยกูไหมเนี่ย
กูไม่
ฮะ
เปิดโปรเทคต่อยกูไหม
ไหวนะป่า ใจเย็นน้อง
เปิดโปรเทคต่อยกูเลยดีกว่าอย่างเงี้ยจริง
เดี๋ยวแบบใจเย็นเฮ้ยขอรู้จักกันคาวบอยทมินขอจุดฟรีละกันเด้
เรียกใครจะปืนหัว
มึงเปิดโปรเทคต่อยกูเลยไหมเนี่ยกูรออยู่เนี่ยมาดิ
อ เฮ้ยขอลองปืนผีนั้นดิ
เออเฮียไม่
เปิดโปรเทคต่อยเลยไหมเอาไหมแค่นั้นแหละ
ไม่ได้ใช้นานแล้ว
อยู่ไหนวะ
คำเดียวเฮ้ยผีเฮ้ยเหี้ยผีหลอกเหี้ย
อ่ะ <laughs> ผีแม่งยังใช้ได้
ผี
ไอ้เหี้ยผีหลอกกู
โกโก้กลัว
อุ้ยเหี้ยผี
<laughs> พี่แต่คนร้องผี
เห็นมืออยู่เห็นมืออยู่อ่ะ
ผมว่าปืนผีมันยังใช้ได้ทุกยุคทุกสมัยว่ะ
มา ดิมาต่อยมาดิเอามาดิ
แบบกลางคืนอะมัน
เฮ้ยขอโทษขอโทษ
น่ะ
ตกใจ
ขอโทษ
ไปแล้วจ้า
กูขอโทษ
โจตัวและเตะตัวเองออกแบบ
นี่มึงไม่นี่มาดิมา
โกโก้เกลือไปแล้วจ้าใครจะอยู่ก็อยู่เดี๋ยวเราไปหาปวดเสริมอื่นต่อ คือผมอะช่วงนี้ผมรู้สึกว่าผมคิดถึงฟิกกับจุ้ยน้องรักผมมากเลยช่วงนี้ไม่ได้ทำคลิปแกล้งสองคนนั้นเลย คือแบบเล่นชิวอะคือจนน้องผมว่าไอฟิกอะน่าจะแบบ เลิก stream นะมั้งเพราะผม ลองไปคุยมาเหมือนกันนะเหมือนฟิกบอกว่าช่วงนี้ไม่ค่อยแบบมีคนติดต่องานน้องมันอะง่ายๆ โอเค ผมเจอเหยื่อละ ชิบชิบ ไอ้หนุ่ม เอ็งเห็นอะไรไหม เอ็งเห็นอะไรนี่ไหม เอ็งเห็นกล่อง150เปล่าเอ็งเห็นกล่อง300เปล่า โหล ผมร้อยนี่นะผมว่าไอเนี่ยเห็นแน่นอน 100% มีโอกาสเห็นสูง นี่ ผมรอก่อน เฮ้ย เอาดีมึงไม่เห็นโอเคสงสัยต้อง drop ใน market เชี่ยแต่มา drop อย่างนี้ใครเจอก็แปลกและไอเวน อุ้ยเชี่ยเขาฟันกันเล่นอยู่อ่ะ โอเคครับ ผม drop แม่งตรงนี้เลย ถ้ามีใครตาดีก็ชะตาขาดแล้วกันเด้อ ใครเห็นก็ตายอ่ะ ไอ้นี่แล้วมันขึ้นไปทำอะไรกันข้างบนปะ มึงฆ่าอะไรกันข้างบนไอ้หนุ่ม เดี๋ยวผมรอนะครับผมรอให้เขาเห็น เปิดไมค์ขึ้นอ่ะ มีมาแล้วหนึ่งคน มองเข้ามาข้างในน้อง มองเข้ามา และเองจะเห็นของดีอยู่ข้างใน
เฮ้ยกูอยู่ดงคนตึงว่ะเฮีย
แต่เข้ามาเท่ากับตายนะพี่บอกให้
ไม่ตึงไม่ตึง ไม่ตึงครับหัดเล่น
โอเคไม่ตื่นครับหันเล่นโอเคไอ้หนูเห็นไหม
อ้าว
เห็นไหม เห็นกล่องไหม จงบอกพวกมันให้มันเข้ามาเก็บกล่องแล้วกูจะฆ่ามันเอง
เดี๋ยวว่าเฮีย
บอกสิ
แอดมินแม่งอยู่ด้านในแน่เลยเฮีย
<laughs>
ได้แล้วตึงป่ะตึงป่ะ
แอดมินแม่งอยู่ข้างในแน่เลยไอ้เหี้ยนั่นรู้มาก
ตึงโคตรงเฮีย เพื่อนยัดก็ไม่ได้เฮีย
ไม่มีหรอกน้อง
กูให้เพื่อนยัดไม่ได้
ไม่มีเพื่อนยัดไลเห็นไหมน่ะ
ก็ห้องไม่ได้เอ้ยห้องเต็มว่ะใครวะไอ้สัส
โอ้ยห้องมันไม่เต็ม
มินอยู่ไอ้เฮียแน่เลยไอ้สัส
คิดไปเองเปล่า
กูไม่ออกด้วย
มึงก็แท็บดูมี3 คนแต่ห้องไม่เต็ม
งงเหมือนกันอยู่กัน 3คนแต่ห้องแม่งเต็ม
กูนอนเลยกูไม่ ออกด้วย
รอ
ไอ้นี่หิวไอ้นี่หิว นี่ไง
แม่งดูดิ
โกโก้กลัวโกโก้กลัว
เฮียมีด้วย
อุ้ย ไอ้เหี้ยโคตรอืด กูเก็บเลย
แอดเอามาแจกผมหน่อย
โดนล่อซื้อโอ้โห
มันคืออะไรอ่ะมันคือกล่องอะไรอ่ะ
เสียเหลี่ยมควายเลย
เฮ้ยอยากูจะตาย
<laughs> เอาเนี่ยปืนผีนั้นนี่หว่า
เฮ้ย
เอาปืนผิด
ใครวะ
ตอนตีละกัน
แอดมินแน่เลย
โอ้โห
ตกใจกูใช้ปืนผีนันอยู่นี่หว่า
อ่ะ
ไอ้เหี้ยใจกูหายเลยไอ้แอดหัวคุยหยอกพี่
ต้องเข้าในแอดพี่
แอดมินมันแอ
อุ้ยแอด
เฮ้ย
ไม่ได้พี่เฉยเลยอ่ะ
ดมินมันผมอยากได้ของพี่ชาย
อุ้ยเฮ้ยคอมกูพัง
ไอ้ยิงมันดิ โอ้
ไอ้คอมกูพัง
แอดมินมันเลย
นะถ้ากูแตกนะแอดมินถ้ากูแตกนะคอมกูพังเออแล้วแต่
คอมกูพัง
จอฟ้า
เฮ้ยมันเป็นไรกูตกใจหมดเลยผีตายโหง
แอดมินถ้าจอฟ้าถ้ากูแตกนะไปคืนด้วยคืนกูด้วยโอ้ย
เวลาไม่เจอเวลาทางกลับเซไม่เจอ
แอ
ตอแหลไอ้เหี้ย
ด จอฟ้าแอดที่ยุ่ง
มันกลับ safe ไม่ถูกดูดิ มันกลับ safe ไม่ถูก
แอดหัว
อ่ะ
จะตายแอด
เอ้าแล้วใครอีกคนวะไอ้เหี้ย
อ่ะ พอง
โอ้กูตายเหี้ยแอดกูค้างเอาแอดจอฟ้าเหี้ยอะไรเอา
เต็มบ้านปะเนี่ยพี่
แอด
จอฟ้าเฮียอะไร
เต็มไม่อยู่ในเซฟอ่ะ
กูเข้าไม่ได้จอกันฟ้าโอ้โหเนี่ยมันเดินไม่ได้เลย
เออ จอฟ้า มันเข้า safe ไม่ได้ดูดิ คอมพังเปล่า อ่ะ
เฮ้ยเฮียกูเป็นไรอ่ะ
จอฟ้านะกูบอกเลย จอฟ้านะกูบอกเลย
จอฟ้าละ
จอฟ้า
กูเข้าเซิร์ฟยังกูเข้าเซิร์ฟยัง
ครับ
เฮ้ย
ตามมึงแล้วกลับ safe ไม่ได้
แอดอะไรแอดไม่แจกอ่ะไม่แจกละแก้มทำไมอ่ะโอ้โห
อ่ะ
แจกแล้วก็ดอกทิ้งอ่ะ
กักกักกัก
ยิงดิยิงดิยิงแม่ดิ
โอเคยิง ยิงตีตียิง
อะไรแอดไม่ทำอะไรอ่ะ
ทำไรอ่ะ
แอดมินแจกไป
กูจะตายแอดไอ้เหี้ย
มึงจะตายเฮียอะไรใครยังไม่ทำอะไรมึงเลยเอาปืน
แจกทำไม
แอด
นี้แล้วกัน
เมื่อกี้
กูได้สัก
พวกมึงน่า
คนนั้นมันวิ่ง
กองแอด
จะชอบ
มั่วไปไหนวะ
อุ้ยแอดไม่ตายวะไอ้เหี้ย
เออ
อุ้ยอุ้ยชอบเรื่องแบบนี้กูชอบ
<laughs> ชอบชอบ
กูเข้าเซฟ
โอ้
ป้าวิ่ง
ทันในเหี้ย
เรื่องแบบนี้กูชอบ
ไปไหนน่ะ วิ่งไปไหนอ่ะ
อ้าวไอ้เหี้ยอะไรแอด
แอดมันเป็นโรคอะไรวะ
กูว่าเราไปเสิร์ฟเข้าไม่ได้
แอด
โห
เหี้ยเอ้ยแอดแจกอีกกองอ่ะขอ
แอดยิงมันแอด
เอ้
เมื่อ
กอง
มันเป็น
กี้เด็ด
หน่อย
เฮียเลย
นะเมื่อกี้เด็ดนะเมื่อกี้เด็ดนะ
ขอกองหน่อยครับขอกองหน่อยครับแอดมิน
คนละกล่องอ่ะเนาะ
เฮ้ยแอดเฮ้ยสวยเฮ้ยดอกเฮ้ยกูเก็บไม่ได้เอ้า
เออ
เอามาดิ
โอ้ thank you
อุ้ยแอดกล่องเดียวเองเหรอแอด
ออกมาครับแอด
ให้กล่องอ่ะ
อะไรจะตอแหลมึงอะ
สวยแอดสวยเอาอีก
เออ
เอ้า
สวยแอด
ให้กล่อง
ผมไม่มีพรีเมียมนะแอด
เอาอีกเอาอีกเอาอีก
อย่า
ไอ้เฮีย
กล่องผม
ตอแหล
เปิดผิด
ไปรอมาเมื่อวานตั้งหลายวันเด้งหลุดทั้งวันทั้งคืน
อ่ะ
นี่ไง
กูได้ดิเอ้าแย่งทำไมอะหักคาน
โอเค
กล่องผมขายได้กล่องละ20กว่าโอ้โห
อุ้ยมันตีกันเองละอ่ะ
ผมได้ของ 300
มาดิได้ทำไมอะ
เฮ้ย
เออมึงตีกันเอง
เก๋าเปล่า
แอดแจกดิ
อ่ะ
ได้อีกแล้ว
เฮ้ย
เฮ้ย
ทำไมอะ
อูแอดไม่เห็นเลยวะกูไม่เห็นกล่องอะ
อ่ะ เอา5 บาทไป
เฮ้ยอะไรอะ
ได้อีกแล้ว
เฮ้ย
ตู้เซฟ
ทำไมอะได้อีกแล้วอะมือไว้อะ
ตู้เซฟไอ้เหี้ย
อ่ะ10 บาท
ได้อีกแล้วอะ
ได้ สวย
เฮียเอาไป 20 ปั๊บ
แอดผมไม่ได้เลยผมไม่มีพรีเมียมอ่ะ
สวย
ได้อีกแล้ว
ผมไม่มีพรีเมียม
แอดสวยแอดแอดได้คืนอย่างงี้ได้คืนแอดอย่างงี้ได้คืนแอด
อ่ะ 50
เอ้ยฟัน
อ่ะ ไปแล้ว
คืนแอด
ไปแล้วเด้อ
แอดมินหมูอะ แอดไปยังอะเฮ้ยแอด
อ่ะ
สวยแอด
ไอ้หนู
เอ้ย
เฮ้ยแอดมินเป็นคนน่ารัก
อ่ะ
โอ้ย
อ่ะ
ไอ้หนู
นี่ไง
แอดมินคนน่ารักอ่ะ
นี่ไงโอ้ยมันเป็นไร
อ่ะ เดี๋ยวพี่ให้เอง
เฮ้ยแอดมินเป็นคนน่ารักขอของนะครับ
สามกล่องกัน อ่ะ
เฮ้ยแอด
แจกกันไปชิวๆแจกของ
กู
แอดเขาให้ผมอ่ะของครับ
ก็เฟ้ออีก โอเคน้อง
แอดขอของนะครับแอด
แอดผมไม่ได้ตู้เลยแอด
มันไม่ใช่ตู้
ไม่เป็นไรผมไม่
แล้วแต่ดวง
มันเป็นตู้
เอาก็ได้
แล้วแต่ดวงน้องพี่ไปแล้ว
นี่ใครนี่ใครนี่ปาตังก็
แล้วแต่ดวงด้วย
ปาตังกะเฮียละ
ปาตัง
เฮ้ย ทำไมเสียงกูมันเหมือนปาตังขนาดนั้นเลยเหรอ เวลาทำดีเนี่ยไม่มีหน้าภูมิมันโผล่ขึ้นไปแบบเฮ้ย ภูมิปะวะแจกของไม่มีเลย เชื่อปะก่อนหน้านี้ผมก็ไปแจกของก็ไม่มีใครพูดเลย มีแต่คนแบบป่าตัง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 เขาคนดีขนาดนั้นเลยเหรอ ทำไมถึงไม่มองผมในมุมดีๆบ้างโอเคซอย9แต่มีดผมตีมันไม่ตายดิผมมีอะไรฆ่ามันได้บ้างปะวะ ดูแป๊บ อะไรนะ จะฆ่าหนุ่มน้อยตัวนี้ได้ RPG ยิงไปตายเองอีก Roleplay เออว่ะ อันนี้ roleplay ทับ god ดู ฮึบโอเคบาตูก้าแต่ผมไอ้นี่ดู แล้วถ้ากูตายอ่ะ ตายนี่แย่เลยนะขอเก็บของก่อนละกัน ถ้าตายมาเดี๋ยวซวย เก็บให้หมด ผีบาโกโก้กลัว ถ้าตายมานี่ซวยเลยนะ โอเค RPG โอเค let's go ปั๊ม โอเคเก็บชึบชึบ โอเค let's go งอไม้หนุ่ม เอ้ามันดีดเฮีย เดี๋ยวผมว่าผมเอา RPG ไปยิงในแมปนั้นดีกว่าเพราะไหนๆ roleplay มันก็เล่นได้กูขอฆ่าพวกมึงหน่อยแล้วกัน ในเมื่อมึงได้ของฟรีจากกูไป ถ้ากูรู้ว่า RPG เล่นได้น่าจะเล่นแต่แรกผมน่าจะฆ่ามันนะ คือวันนี้กูแบบเอามาเต็มที่เลยอ่ะ โอเคนี่แหละ น่าจะแบบเดิมป่ะ2-2น่าจะใช่ ชัวร์ ผมว่ามันน่ากำลังจะเรียกแอดมินแอดมินครับแอดมินครับขอเพิ่มหน่อยครับ
แล้วก็ดิสไปซะ
นี่
ไม่ยิงเลย
ทับก๊อตโอเค
แอปต้องไปแจก
เฮ้ยใครเหี่ยวอ่ะ
เอาแอปมา
มีคนเฮ้ย
<laughs>
เฮ้ย
ว่าแล้วกูฟันเจอใครไม่รู้
ออกเซฟไปดิมึงออกเซฟไปดิ
เอาเซิร์ฟไปดิ
เก้าเซฟเปล่าเก้าเซฟเปล่า
แอดคอนดีขาดอีก20เองไอ้ที่แรกเนินหน้าแอด
โอ้หิวของเกินพี่ชาย
ไหน เดี๋ยวผมล่อซื้อมัน
ขอบคุณครับ
ผมว่ามันคิดในใจว่ามันไม่น่าตายเชื่อปะ
อุ้ย
นี่ อ่ะสองกล่องแรกกับชีวิต
กูกลัวว่ะเฮียอุ้ย
เอ้ยมันอยู่นี่
อยากได้ ไปขอเอ้ยแอดยิงนะกูตายนะเม็ดเดียวอะ
แอปผมขอ
เฮ้ย ไม่ตาย
พี่เขา
ขอบคุณแอดจะยิงผมเนอะผมกลัว
เฮีย RPG ยิงไม่ตายมาฟัก
แอด นี่สุ่มแจกรู้ว่าไงแอดนี่สุ่มแจกรู้ว่าอะไรอะผมอยากได้บอมหลามมึงไงแอดขอมึงดิ
ปุ้ง เจ็บ อยากฆ่ามันไม่ได้อ่ะกูอยากฆ่ามันนะ
แอดสุดที่เลิฟแอดฟุก
อยากเอาชีวิตมันแต่ไม่มีของเอาชีวิตเลยท้อว่ะ
เอา ผมไม่ได้เลย
นึกว่า RPG นะฆ่ามันได้แต่ยิงไม่เข้า
แอดฟุกสุดที่รัก ขอหน่อยครับ
ไอ้เหี้ย
พี่เขา
เขาสุ่ม
แล้วไปแกล้งสายฟ้ามั้งไหมสายฟ้าอ่ะแบบชิวๆเลย ผมว่าแต่ว่าข้อเสียของสายฟ้าผมจะบอกให้นะที่ผมไม่อยากแกล้งสายฟ้าเพราะบางทีมันไม่เปิดไมค์อ่ะ มันแบบมันตกใจของมันอยู่คนเดียวอ่ะใครจะไปรับรู้อ่ะ ปืนผีนัน แล้วก็ปืนโค้ดอยู่ไหนวะปืนจอฟ้า เดี๋ยวผมจะปืนผียิงปุ๊บแล้วปืนจอฟ้าเสียบเลยให้เขาตกใจว่าเชี่ยคอมกูจอฟ้า นี่ หาแป๊บ โอ้โหเก็บไปหาไม่เจอเจริญแหละชีวิต นี่เจอแล้วจ้า เซิร์ฟฟาร์มโอเคอย่างอันหนึ่งอย่างอันหนึ่งกูก็เอา หนึ่งคนกูก็แกล้ง และเซิร์ฟฟาร์มกูแกล้งแล้วกูไม่ให้ของด้วย ไม่ได้หยิบมาขอโทษได้ละกัน หรือจะให้ดีวะไหนๆเขาก็เป็นสายฟาร์มที่ สู้แบบทรหดอ่ะใจได้อ่ะใจได้งั้นกูเอา ครับนี่เลยป้าบมากล่อง10กล่อง ชิป อันนี้ผมดูนี่เขาจะฟาร์มชิวขนาดไหน อุ้ย ฟาร์มชิวจริง นี่ผมรอเลยไอ้หนุ่มเนี่ยคิดว่ามันตกใจไหม มันต้องมีเฮือกอ่ะ <laughs> มันสะดุ้งเห็นปะมันกด control แบบย่อโคตรไวอ่ะ
มันเกินไปเกินไปแอดไอ้เหี้ยผมตกใจหมดเลยเฮ้ย
<laughs> เกินไปแอะเห็นปะแบบมันโดนยิงปุ๊บ
ไม่เอาอีกนะแอดเฮ้ยผมไม่เล่นนะนี่
ย่อเลย โอเคเอ็งกลัวใช่ไหม
เหี้ยเอ้ย
เอ็งถือว่ากลัวงั้นจอฟ้าไปแล้วกัน
เอ้ยเอ้ยเอา
คอม
เฮ้ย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 เกินไปแอดเฮ้ยเฮ้ย
คอมจอฟ้า
โอ้พอเถอะ
เฮ้ยมันไม่เห็นหลอดเลือดเลยเหรอ
ผมไม่เอาอันไหนผมเอาอันไหนก็ได้นะแอดผมไม่เอาอันผีเลย
โอเค
เฮ้ย
อันไหนก็ได้อ่ะผมพูดถึงผี
เฮ้ย
<laughs> ไอ้นี่กลัวผี อ่ะ เฮ้ยเอ็งจะตายแล้วเนี่ย
เฮ้ย ผมไม่ไหวแล้วนะ
เฮ้ย เอ็งงุนหงิดอะไรอ่ะ มันจะตายแล้วมันรู้ไหมน่ะ เฮ้ยเดี๋ยวผมเสก
แอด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 
ไอ้นี่มาหนึ่งตัว
ผมขอหน่อย อ้าวแล้วเป็นไรอีกนี่
โอเค อ่ะ5ตัวมา ปึ๊บ เพื่อบีบการกดดันอ่ะ
เฮ้ย
ผมจะยิงให้นี่เจอุ้ย ไอ้เหี้ยบอสตีมันตาย ไอ้หนุ่มน้อยอ่ะเดี๋ยวกู drop กล่อง300ให้กูสำนึกผิดขอโทษ เย้ย รู้สึกผิดว่ะ มันตายเลยเหรอใครได้คิดว่ามันจะตายอ่ะไอ้หนุ่มน้อยเอ็งลงมาใหม่ได้ไหม ถือว่าข้าขอโทษ ไอ้เหี้ย ไอ้บอสระยำเอ้ยมึงติดโบแดงอ่ะมันแสลงใจอ่ะเขากลัวรู้ไหม โกโก้กลัวผมว่าเขาไม่ได้กลับลงมาแล้วเอ้ยมา ไอ้หนุ่ม อ่ะกลับมาเอาของ อ่ะหนึ่งนัด ตุ้ม
เฮ้ยแอด
<laughs> เฮ้ยแอด
แอดแอด
กลัวจริงอะ
ผมพี่ผมอย่ากวนผมเลยพี่
โอเค ไหนวะ อึ๊บ เจอกันน้องไปแล้วเด้อใครจะอยู่ก็อยู่เด้อไปหาแกล้งผู้สายฟาร์มผมพูดจริงนะเว้ยไอคนเนี้ยตกใจจริงแบบ หัวใจจะวายอ่ะผมเห็นเลยแบบมือมันลั่นตอนกด control อ่ะ กดโคตรไวอ่ะโดนปุ๊บกดปั๊บอ่ะ เหมือนคนตกใจจัดอ่ะ แต่ถ้าเป็นกูก็ตกใจนะยืนฟาร์มบอสอยู่มีไอ้เหี้ยตัวไหนก็ไม่รู้อยากมาแกล้งก็มาทำอยากทำอะไรกับกูก็ทำจิตใจมันทำด้วยอะไร เอ้ยปวดสายฟาร์มยามดึก โอเคตัวเดิมเลยชิปหาย ไอเวนเอ้ย
อุ้ยแอดผมเปิด
แม่ง กูว่าร้านเซิร์ฟคุ้นๆมันเปิดได้อะไรอ่ะ ผมไม่ได้ฟังเขาพูดด้วย ขอแกล้งเซิร์ฟฟาร์มอีกสักเซิร์ฟสองเซิร์ฟแล้วกันเด้อ มา แต่ถ้าผมมาแบบช่วงหัวค่ำนะผมว่าเซิร์ฟฟาร์มน่าจะเยอะ น่าจะแบบมีมาดักยิงกันอะ แต่ตอนแต่เดือนนี้ไม่เห็นไอ้อ้วนอัปเดตของฟาร์มนะ ไม่เห็นเลย เจ็บเจ็บเจ็บโยกไปดิโยกไปดิ โอเคคุณยายขายแม็กไอ้เชี่ยชื่อแม่งแบบ คนรั่ว ดีฟาร์มชิวฟาร์มชิว มึงฟาร์มชิวใช่ไหม โอเคกดพูดไม่ได้โอเค เดี๋ยวบอสเกิดขึ้นมาหนึ่งตัวแล้วอ่ะมึงฟาร์มบอสชิวๆเดี๋ยวมึงเจอกู ทับโอเคบอสมา ฟาร์มบอสก่อนหนุ่ม <laughs> ฟาร์มบอส ดีฟาร์มบอสไม่พอจอฟ้าด้วยอะจอฟ้าดีบอสไม่เจอ <laughs> มันหยุดนิ่งเลยอะใครเจอจอฟ้านิ่งทุกคน นิ่งคุณจะขายแบ็คไอ้นี่นิ่งเลยอุ้ย บอสตีตายปะเนี่ย เฮ้ยอย่าบอกนะมันจอฟ้าจริง เอ้า จอฟ้าจริงเหรอ กูขอโทษ จอฟ้าจริงเลยเหรอมันไม่จริงดิ มันขึ้นแต่ใครผีนั้น ไอ้นี่น่าจะช็อกจนแบบ มันทุบคอมพังปะเนี่ย ฮัลโหลหนุ่มพี่ขอโทษนะ ข้าจะโตกว่ากูก็ได้นะไปเรียกเขาหนุ่ม นี่แน่ไอ้มือข้างนี้นี่ใส่ไม่ดีเลยไปทำกับผู้เล่นแบบนี้ใจไม่ได้ รู้สึกผิดเลยว่ะทุกคน เฮ้ย ใจนึงก็รู้สึกผิดใจนึงก็ชอบ ไอ้นี่ละกันปึ๊บ โอเค ฟาร์มชิวใช่ไหมมึง เดี๋ยวผมระหว่างมาฟาร์มชิวผมจะผีนั่นตอบมันก่อน ซึบ ปั๊บบอสไปเกิดมาหนึ่งตัวตี ไว้นี่ดิส ผมจะแม่มันดิส โอเค บืนผีนั่น <laughs> เฮ้ยมันจะโดนบอสตบตาย ไอ้หนุ่มสู้เขา นี่ไงจอฟ้าไปดิมึงไม่รู้ว่าเรื่องมึงจะตาย นี่แน่ ฆ่ามันไอ้บอสม่วงนี่แน่ นี่แน่บอสชมพูนี่แน่นี่แน่ตายตาไอเด็กดื้ออุ๊บ ทำไมทุกคนที่มันโดนปืนจอฟ้ายิงทุกคนต้องหยุดนิ่งวะ ปุ๊บนี่แน่ โอ้มันมองไม่เห็นตามันจะตายแล้วมันจะไม่รู้ตัวเลย นี่แน่ นี่อ่ะ นี่ดิผมตอนเลื่อนก่อน นี่แน่นี่แน่ <laughs> วิ่งติด วิ่งติด เย้ยชีวิตแบบ ฝ่าฟันอ่ะอ่ะทุกทรมาน <laughs> ไปไหนนี่แน่ โอ้ยโลบัก นี่แน่ นี่ไงโถชีวิต นี่แน่ วิแป๊บนึงผมต้องไปตั้งปิดให้ได้ อึ๊บ อึ๊บเชี่ยไม่ติดวะ นี่ไงติดโอเค นี่วิ่งไปไหนหนุ่ม <laughs> กูตั้งโล่ปิดมึงจะไปไหน นี่ไง นี่ไงฆ่ามันบอสลูกพ่อนี่ไงฆ่ามันนี่ ฆ่ามันเดี๋ยวผมค่อยให้ของเขาปลอบใจแล้วกันนะครับผมขอฆ่าเขาก่อนเอ๊ะไปไหนนี่แหละ เอ็มมองไม่เห็นเลือดใช่ไหม อะ ตึม เอ็มมองไม่เห็นเลือดใช่ไหมไอ้นี่หนีอย่างเดียวเลยอ่ะ อุ้ยมันเขตสุดบอสแล้วว่ะถือว่าเองรอดชีวิตแล้วกันในหนุ่มน้อยอะ เดี๋ยวพี่จะตอบกล่องให้เองเป็นรางวัลปลอบใจเด้อ1 2ถือว่าเองฝ่าฟันชีวิตพี่ไฮเล3กล่อง3กล่องเนี่ยประมาณ150นะ โอเคไหม เองก็ตายแล้วนี่เน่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  มันไม่เห็นเลือดมันหรอเวลาจอฟ้าผมไปแก้นี่คนแล้วกัน โอ้เดินฟาร์มชิวๆ เดินชิวปุ้ง อ๋อมันกดทีไม่ได้ผมว่าพูดไม่ด่าผมแล้วไปแล้วก็สำหรับใครนะที่ชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะใครอยากให้ปืนจอฟ้าเนี่ยไปแกล้งไอฟิกไก่จุ้ยคอมเมนต์บอกไว้ได้นะก็วันนี้ผมลองมา simple ขำๆให้แล้วกันเพราะว่าวันคริสต์มาสผมไม่อยากแกล้งเด็กแรงนะผมกลัวว่าเด็กเนี่ยจะอกแตกตายส่วนคลิปนี้ผมไปแล้วเด้อเจอคลิปหน้าบ๊ายบาย